สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นการพรีวิวเกมการแข่งขันฟุตบอลศึกคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะแข่งกันที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยเลย แล้วก็มีถ่ายทอดสดด้วยนะครับทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี เอาละครับเรามาดูความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเรากันเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ล่าสุดนะครับมีข่าวดีมากๆนะครับ เมื่อนักเตะคนสำคัญของเราอย่างเควินเดอบรอยน์กับกุนอาเกโรฟิตพร้อมลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าวจากเว็บไซต์แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการเลยนะครับข่าวนี้ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆที่เหลือนะครับไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นแต่จอห์นสโตนนะครับที่ได้รับใบแดงแมนซิตี้นะครับในช่วงนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าเหลืออีกสามรายการที่จะลุ้นแชมป์นะครับดังนั้นความกดดันนะครับเลยมีมากพอสมควรสำหรับนักเตะนะครับทำให้เห็นว่าในช่วงหลังแมนซิตี้ทีมรักของเรามีทั้งชนะแพ้ชนะสลับกันนะครับในห้านัดหลังสุดแต่ว่าแมนซิตี้นะครับเมื่อเข้าชิงชนะเลิศเมื่อไหร่นะครับสถิติบ่งบอกอย่างชัดเจนว่ามักเป็นฝ่ายชนะในทุกรายการตั้งแต่เป๊ปกัวเดียล่าเข้ามาคุมทีมของเรานะครับแมนซิตี้ของเรานะครับเข้าชิงรายการนี้เป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันแล้วถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราได้แชมป์ในวันอาทิตย์นี้ จะเป็นสมัยที่แปดติดต่อกัน เท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะครับเป็นผู้ที่ได้ครองแชมป์มากที่สุดนะครับ เราก็มาเอาใจช่วยกันนะครับว่าให้ทีมรักของเราได้คว้าถ้วยรายการนี้ให้ได้ให้สำเร็จนะครับเพื่อเป็นการประเดิมแชมป์แรกนะครับแล้วก็ไปลุ้นอีกสองแชมป์ก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทีนี้นะครับเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเลยนะครับห้าเกมหลังสุดที่พบกันนะครับในเกมแรกนะครับแมนซิตี้ชนะสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมที่สองนะครับแมนซิตี้เสมอสเปอร์สองประตูต่อสองในเกมที่สามนะครับสเปอร์ชนะแมนซิตี้สองประตูต่อศูนย์ในเกมที่สี่สเปอร์ชนะแมนซิตี้สองประตูต่อศูนย์และในเกมสุดท้ายนะครับที่ได้พบกันเป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็น head to head ของทั้งสองทีมก่อนที่จะโคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์นี้นะครับทีนี้เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองนะครับไล่ตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนเมษายนเลยนะครับศึกแชมเปี้ยนลีกชนะดอร์ทมุนด์สองประตูต่อหนึ่งในเกมถัดมานะครับแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งถัดมาในเกมที่สามนะครับแมนซิตี้ชนะดอร์ทมุนด์สองประตูต่อหนึ่งในเกมที่สี่นะครับแมนซิตี้ แพ้เชลซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับ และเกมล่าสุดนะครับ แมนซิตี้ชนะแอสตันวิลล่า สองประตูต่อหนึ่ง ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเกมรับ ค่อนข้างหลวมเลยนะครับ เนื่องจากเสียประตูทุกรายการเลย เอาละครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งสเปอร์กันบ้างนะครับ สถิติของสเปอร์นะครับ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ไล่ตั้งแต่เกมแรกจากห้านัดหลังสุดนะครับ สเปอร์ชนะแอสตันวิลล่า สองประตูต่อศูนย์ สเปอร์เสมอกับนิวคาสเซิล สองประตูต่อสอง ในเกมที่สามนะครับ สเปอร์แพ้ให้กับแมนยู สามประตูต่อหนึ่ง ในเกมที่สี่ สเปอร์เสมอเอเวอร์ตัน สองประตูต่อสอง และในเกมล่าสุดนะครับ สเปอร์ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น head to head รวมถึงผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ก่อนที่จะพบกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ เรามาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สิบเอ็ด คนแรกนะครับ ในแมนซิตี้ของเรามีเพียงจอห์นสโตนคนเดียวที่โดนใบแดงไปนะครับ และในเกมนี้จะไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอน ที่เหลือคนอื่นๆก็ฟิตสมบูรณ์นะครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นกันเลยนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเช็คสเตเฟนนะครับ กองหลังสี่คนคาดว่าเป็น เจากอนเซโล รูเบนดิอาร์ต เอมิลิกลาป็อก เบนจามินเมนดี้นะครับ อันนี้ก็คือกองหลังสี่คนนะครับ ส่วนกองกลางสามคนนะครับ คาดว่าจะเป็นอินคายกุนโดกัน โรดิโก้ และเควินเดอบอยนะครับ ส่วนสามประสานแดนหน้านะครับ คาดว่าจะใช้ทางด้าน ริยาดมาเลส ฟิลโฟเดน และหน้าเป้าอาจจะเป็นกุนอาเกโรนะครับ เอาละครับสำหรับทั้งหมดนะครับก็เป็นพรีวิวก่อนเกมการแข่งขัน แมนเชสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์นะครับ ที่จะพบกันในวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ก็อย่าลืมเชียร์แมนซิตี้ของเราให้คว้าแชมป์ถ้วยนี้ให้ได้นะครับ เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยอย่างที่แอดมินได้บอกไปตอนข้างต้นนะฮะ และสุดท้ายนะครับ ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้ ร่วมสนุกกันนะครับ เป็นการชิงสติกเกอร์แบบพิเศษนะครับ กันน้ำกันฝนอย่างดีเลยนะครับ เป็น สติกเกอร์ชมรมกองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์โลโก้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรักของเรานั่นเองนะฮะ กติกาการร่วมสนุกไม่ยากเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ ให้ทายว่าคู่นี้นะครับ สกอร์จะออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ กติกาข้อที่สองนะครับ ให้ทายว่าใครเป็นคนยิงประตูแรกในเกมนี้นะครับ ปิดการแข่งขันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เริ่มการแข่งขันไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็แข่งกันที่สนามกลางนะครับ สนามเวมบลีย์นะครับ สำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสาร และข้อมูลต่างๆ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ